เช็คล่าสุด ประเด็นร้อน จับตาพื้นฐานความจริง ต่อพรกฉุกเฉิน ต่อเยียวยา ห้าพัน แจกต่อ สาม เดือน
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ YouTube ข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลย
สวัสดีครับ พบกับข่าว สาม ที วี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเงินเยียวยา แล้วก็เรื่องต่อพรกฉุกเฉินนะครับ รวมถึงการประเมินสถานการณ์นะครับ เอ่อ เกี่ยว แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์เกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยารอบสองนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับข้อมูลข่าวสารนั้นนี้ครับ ผมนำมาจาก เอ่อ เว็บไซต์ไทยรัฐนะครับ ข้อมูลนี้ มติครม.ฉุกเฉินชุดใหญ่ต่อพรบฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม มติสบคชุดใหญ่ต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ สปค นะครับ หรือ สบค ชุดใหญ่ในวันนี้ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ และรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ เป็นประธานมีวาระการพิจารณาสำคัญนะครับ ที่สำคัญมากเลยคือการผ่อนปลนมาตรการระยะ หก นะครับ รวมถึงการพิจารณาขยาย การประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับ ออกไปอีกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ หลังจากของเดิมนะครับ จะครบกำหนดในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ล่าสุดนะครับ มีรายงานข่าวว่านะครับ ที่ประชุมขอสบคชุดใหญ่นะครับ มีมติต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของครม.และสคบ ชุดใหญ่นะครับ อนุมัติต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเลยนะครับผม นะครับ สำหรับในเรื่องของการต่อพรกฉุกเฉินไปแล้วนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของการหารือนะครับผม เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปลนระยะที่หกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ซึ่งต่อไปนะครับ เราก็มาจับตาในส่วนของทางมาตรการต่างๆนะครับ ถ้ามีในการต่อพรกฉุกเฉินแล้วนะครับ ต้องรอประเมินสถานการณ์คลายล็อกเฟสห้าไปสู่เฟสหก ว่าจะเป็นสถานการณ์อย่างไรจะดีขึ้นหรือไม่นะครับ รวมถึงนะครับ มาดูในส่วนของมาตรการอื่นๆนะครับ ที่ทางรัฐบาลนะครับ เอ่อ จะมีมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ แล้วก็เรื่องของการแจกเงินเยียวยารอบที่สองจะมีมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับครม.หารือ ที่จะเห็นชอบแล้วก็เคาะหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราไปในส่วนของการเยียวยา ห้าพัน บาท เพิ่มจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนดีกว่านะครับ อันนี้คือเป็นประเด็นเลยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ เป็นความจริงนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่ทางครม.นะครับ ได้เคาะจ่ายอนุมัติเยียวยา ห้าพัน บาท ของโครงการ เราไม่ทิ้งกันจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนนะครับ มีการออกข่าวทุกช่องทุกสำนักข่าวเลยนะครับ เช็คได้เลย ประมาณวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด นะครับ ลองเช็คดูกันได้เลย เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งในส่วนของเนื้อหาข่าวนี้นะครับ เนื้อหาข่าวครับ ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นความจริงที่ทางครม.นะครับ อนุมัติเยียวยาจาก สาม เป็น หก เดือนนะครับ เยียวยา ห้าพัน บาทของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผม ในช่วงนั้น แต่เวลาในเวลาเวลาไม่นานนี้นะครับ ครม.ได้ยกเลิกในส่วนของอนุมัติเยียวยาเพิ่มเติมนี้นะครับ แล้วก็ขอพิจารณานะครับ จ่ายแค่ สาม เดือนนะครับ แล้วอีก สาม เดือนนะครับ จะเป็นการสำรองจ่ายนะครับ เอาไว้เพื่อประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับ เขาจะจ่ายเพิ่มอีก สาม เดือนนะครับ นี่คือข้อมูลจริงนะครับผม นะครับ การอนุมัติจ่ายเยียวยา ห้าพัน บาท จาก สาม เป็น หก เดือนนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่เป็นการอนุมัติ เอ่อ ตั้งแต่เดือนเมษาแต่ถูกยกเลิกนะครับ แล้วทางครม.นะครับ ไม่ได้ตัดทิ้ง สาม สาม เดือนเลยทีเดียว แต่ยังสำรองเอาไว้อีก สาม เดือนนะครับ เพื่อ ประเมินสถานการณ์เอาไว้แจกต่อนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของการประเมินสถานการณ์มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เดือน มิถุนายนถึงมกราคม ซึ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ในสายตาของรัฐบาลเอง รัฐบาลเองนะครับ มองว่า สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ แต่นะครับในส่วนของเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนยังไม่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเสียงของประชาชนนะครับ ก็อยากจะให้เยียวยาเพิ่มอีก สาม เดือน เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของทางหน่วยงานของรัฐ ก็เลยต้องรอประเมินสถานการณ์นะครับ ว่าจะแจกต่ออีก สาม เดือนหรือไม่นะครับ ที่มีเงินสำรองอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีเองนะครับผม ได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับว่า ชัดเจนแล้วนะครับว่ามีเงินสำรองเอาไว้เยียวยาพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ ในรอบที่สองนะครับ หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นหรือ สถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็พร้อมที่จะจ่ายเยียวยาเงินที่สำรองเอาไว้นะครับผม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของเงินตรงนี้นะครับ อยู่ที่ทางครม.นะครับ จะจ่ายหรือไม่นะครับผม ประเมินสถานการณ์แล้วจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับ หรือว่าจะออกมาตรการอย่างอื่นมาเพิ่มเติมแทนการแจกเยียวยาหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ครม.นะครับผม ซึ่งเนื้อเนื้อหาข่าวสารนะที่ที่เรา นำมาเสนอนี้นะครับ ก็เป็นความจริงทั้งหมดนะครับที่ทางข่าว สามทีวี มา เอ่อพูดให้ฟังนี้นะครับ ก็เป็นการนำเอ่อข้อมูลข่าวสารนะครับมาเชื่อมโยงให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ ก็เอ่อ มีคลิปด้วยนะครับที่นายกแถลงเอาไว้ชัดเจนด้วยนะครับมีเงินสำรองที่พร้อมจะจ่ายเยียวยาเพิ่มด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ทางครม.ด้วยนะครับว่าจะพิจารณาและจะจ่ายเงินนี้อย่างไรนะครับผม เอ่อเรามาพูดถึงถามถึงถามถึงเรื่องที่ประชาชนสอบถามกันมาดีกว่านะครับเรื่องของที่ความสงสัยการสงสัย ที่เอ่อ จะขยายรอบการลงทะเบียนมาตรการเยียวยาหรือไม่นะครับก็คือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เอ่อทาง อดีตรัฐมนตรี ว่ากระทรวงการคลังนะครับก็เคยออกมาพูดนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีนโยบายในส่วนของการเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรอบที่สองหรือ แจกเงินเยียวยาเพิ่มเติมนะครับแต่ ในอนาคตนะครับ สำหรับเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับต้องขอวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะครับว่า สถานการณ์โควิดดีขึ้นหรือไม่นะครับถ้าดีขึ้นก็อาจจะมีการแจกเยียวยาต่อนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ เอ่อเงินตรงนี้ไปใช้กันนะครับ โอเคครับสำหรับ ข่าวเนื้อหาวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมอย่างเช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้ด้วย Channel ข่าว สามทีวี แล้วก็ รอเอ่อ ข่าวต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อพรก.เช่นเดิมครับแต่ว่ามีการแจกเงินเยียวยาเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบตรงนี้ก็ทำคลิปเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้ฟังกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามTV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามTV เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามTV เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามTV เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามTV ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามTV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ